The Magician หรือไพ่ผู้หยั่งรู้ฟ้าดิน รูปในไพ่จะเป็นชายหนุ่ม สวมเสื้อชุดยาวสีขาวเพื่อแสดงถึงความบริสุทธิ์ภายในตัวของเขา เสื้อคลุมสีแดงสดเป็นเครื่องหมายของความกระตือรือร้น เข็มขัดที่เป็นรูปงูกินหางเป็นเครื่องหมายของความเป็นนิรันดร์ มือข้างหนึ่งที่ชี้ลงพื้นและอีกข้างหนึ่งชี้ขึ้นข้างบน แสดงให้รู้ว่าตัวเขาเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงระหว่างเทพกับมนุษย์ ที่บนหัวของชายผู้นี้มีรูปเลข8ในแนวนอน ซึ่งหมายความว่าความไม่มีที่สิ้นสุดบนโต๊ะข้างหน้ามีของ4อย่างวางอยู่บนโต๊ะ คือคทา ถ้วย ดาบและจาน ความหมายคือธาตุทั้งสี่นั่นเอง ดิน น้ำ ลม ไฟ ดอกกุหลาบและดอกลิลลี่ที่กำลังบานหมายถึงรางวัลที่ได้รับ ไพ่ใบนี้เป็นสัญลักษณ์ของผู้มีพรสวรรค์ เรียนรู้อะไรได้รวดเร็ว ชอบทดลองหาสิ่งใหม่ๆ มีความคิดสร้างสรรค์ริเริ่มแบบไม่รู้จบ มีความเชื่อมั่นในตนเองที่สูง แต่บางครั้งก็เป็นคนที่อ่อนไหวง่าย จึงต้องหาคนที่จะมาช่วยปลอบใจ เป็นคนชอบคุย ชอบชี้แนะ แต่ไม่ชอบที่จะลงมือทำ เรียนอย่างหนึ่งแต่กลับไปทำอีกอย่างหนึ่ง แต่ด้วยความสามารถพิเศษจึงทำให้เขาสำเร็จอย่างรวดเร็ว และเป็นผู้ที่มีลางสังหรณ์ ส่วนมากผู้ที่เป็นหมอดูจะได้ไพ่ใบนี้ การงานอาจจะได้พบเจอกับงานสองอย่างในเวลาเดียวกัน และตัวเองไม่เคยคุ้นเคยมาก่อน ส่วนเรื่องของการเงินนั้นจะมีเงินมาใช้โดยไม่ขาดสาย เรื่องของความรักเป็นคนที่ชอบแอบรักใครไปเรื่อย ชอบการช่วงชิง และอาจจะเจอสิ่งที่ตัวเองไม่เคยคาดหวังมาก่อนในเรื่องความรัก เรื่องของสุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดี ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง อาชีพที่เหมาะกับท่าน คือ มัคคุเทศก์ ประชาสัมพันธ์ นายหน้า และคนขายประกัน หรือจะเป็นหมอดูก็จบลงกันไปแล้วนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ